นะคะ <laughs> ล่าสุด เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ นะคะ มันถ่าย นี่ รถตกคูค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ค่ะ นี่ฉันขอเอารถขึ้นก่อนนะคะ
<laughs> ตกใจเหรอ ต้อนรับเข้าสู่งานดี Reaction นะจ๊ะ หายกันไปนานตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของการกักตัวด้วยเนาะ แต่ละบ้านแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปตามภูมิประเทศเนาะ ภูมิอากาศสถานที่ วันนี้เรา Reaction กันเนาะ เป็นเรื่องอะไรเดี๋ยว ไปดู พิธีกรของเราดีกว่า พิธีกรของเราที่กำลังอยู่ใน สวนยางพาราเนาะ เดี๋ยวจะมีคลิปเบื้องหลังมาให้ชมด้วย แต่เดี๋ยวไปทักทายน้องเกลิกกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขออนุญาตไม่ยกมือไหว้นะคะ เพราะว่าถือกล้องอยู่อีกมือหนึ่งนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการงานดีสงขลา Reaction แน่นอนว่ากลับมาแล้วกลับมาแล้วนะฮะ อาจจะไม่ได้กลับมาตามคำเรียกร้อง เพราะว่าไม่มีใครเรียกร้องให้กลับมาเลยนะฮะ วันนี้กลับมาพร้อมกับ ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ โอ้โห เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดก็ขึ้นเทรนด์อันดับ2 Twitter ของวันนี้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเกลิกจะมา reaction ในส่วนของ Official Teaser Official Teaser ค่ะ ไม่ใช่นี่ Teaser นะคะ ถ้าเทคือเทงานค่ะ Official Teaser นะคะ แล้วก็ตัวอย่าง EP 1 ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็แน่นอนว่าจะมานั่ง React ให้ทุกคนดู แล้วก็ทักทายไปยังอาจารย์กฤษด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ร่วมในสตูดิโอด้วยการแยกกัน
สวัสดีจ้าสวัสดีหลายรอบมากแล้ว
เพราะว่าตอนนี้เกิดกลับมาอยู่ที่บ้านที่นาทวีก็กลับมาอยู่ที่สวนค่ะตอนนี้นี่สวนค่ะ
เออ เป็นสาวชายสวนเนาะ
สวน ซึ่งไม่ต้องแต่งนะคะ ตอนแรกคิดไว้ว่าจะเข้าไปถ่ายที่ในสวนยางที่เป็นต้นใหญ่ที่เขากรีดได้ละแต่เข้าไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ากลัวหนอนดำซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ฤดูกาลหนอนดำอ้าวขึ้นภาพนิดนึงหนอนดำเป็นยังไงไม่กล้าเข้าไปเพราะมันหนอนดำมันเยอะ ก็เลยมาที่ยางในสวนที่ยางกำลังเล็กอยู่ตรงนี้ซึ่งไม่มีหนอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา
ให้ดูบรรยากาศ
reaction ให้ดูกันว่า มันจะเหมือนเดิมไหม
นี่ ใส่หมวกตามน้องเกลิกเลยเนาะ
อันนี้ที่สำคัญที่สุดคือเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะแบบ นาดาวจะทำออกมาเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าตอนนี้มันเราเข้าสู่ในช่วงที่โตแล้วจาก High School ก็เข้าสู่ University เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไป โอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวเกลิกจะมาเริ่ม reaction ในส่วนของ Official Trailer เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะน่าติดตามหรือเปล่า นะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
เริ่มแล้วนะเกลิกเนาะ ดูไปพร้อมกันเนาะ
กอดกันริมทะเล จุ๊บ เขิน นะคะ part 2นี่คือพีพีมาเป็นหัวแดงเลย โอเอมาหัวแดงเลย
เป็นบรรยากาศที่เข้ามาเรียนอยู่ในกรุงเทพแล้วเนาะ ก็โชว์บรรยากาศของกรุงเทพเนาะเกลือกเนาะหลักๆให้เห็น
อยากย้ายภาคย้ายไปอยู่ภาคไหนคะย้ายไปอยู่ภาคเหนือ
ภาพ
แซวนะคะ นะคะมีความดราม่า เหมือนเดิมเลยคือความดราม่าซึ่งมันน่าติดตามตรงนี้แหละค่ะ ลืมโอเอ๋วไปแซะแล้วก็มาหาหมูฮองสิ
มั่นนะเป็นหมูฮองดราม่าด้วย สบายนะจ๊ะน้องเกลือกมีการเอาแคร่ไปนอนด้วยนะจ๊ะ
EP นี้ม้าแบบม้าตายเหรอ ฟังจากเสียงแล้วเหมือนแบบมีการสูญเสียเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็ จุก จุกคุณผู้ชมอีฉันจุก เพราะว่า ฉันคาดหวังว่า EP นี้แบบมันจะมีความเป็น happy ending แต่ดูจากเส้นเรื่องที่การเล่าเรื่องแล้วอะ มีความดราม่าเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าฉันเดานาดาวไม่ถูกนาดาวจะเล่นอะไรกับดิฉันและสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดฉันกลัวตอนแรกฉันกลัวว่า จะเป็นแบบซีรีส์วายแบบ ทั่วไปมหาลัยใช่ไหมพอโตขึ้นแบบขับแม่
<laughs> ก็เลยไปเซนเซอร์นะคะ
ถอดหมวก โอ๊ยแป๊บนึง
โอ้เดี๋ยวโดนคนดีเอ็กด่าอีกว่ามาตลกกันเองอีกนะ
ก็โต นะคะกลัวว่าจะเป็นซีรีส์วายแบบ University แบบทั่วไปที่เราเคยเจอใช่ไหมแต่ทีนี้อ่ะ น่าจะไม่ใช่อ่ะ น่าจะหนักอ่ะ น่าจะดราม่า เตรียมทิชชู่รอเลยแล้วกัน ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่เตรียมทิชชู่รอแล้วกัน เพราะว่าการันตีมาแล้วว่า part แรกอ่ะ สร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมาย สร้างมุมมองใหม่ๆของซีรีส์วายไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอในมุมมองที่แบบ ในมุมมองใหม่อ่ะ ใช่ไหมก็คือแบบการเล่าเรื่องแบบที่เป็นมิติของฟิล์มมากขึ้นอ่ะ ไม่ได้มาขายเอยอ่ะ ขายความเป็นดราม่าขายความแบบความเป็นนักแสดงที่ต้องถ่ายทอดบทบาทอ่ะโอ้น่าสนใจนะคะ นี่ก็คือไม่รู้จะพูดอะไรมากแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะรู้สึกว่า รอดูรอดูอีฉันไม่อยากจะแบบ
เออต้องรอติดตามเนาะ
ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแต่ฉันคาดหวังว่าอยากจะไม่ให้เหมือนซีรีส์วายทั่วไป อยากจะให้เล่าอะไรที่มันลึกขายดราม่าค่ะ เพราะดิฉันชอบค่ะดิฉันเสพติดความเจ็บปวดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวอย่าง EP แรกกันนะคะ ซึ่งจะออนในวันพฤหัสนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้หรือวันที่ 27 นะคะ
อ๋อพรุ่งนี้เราเหรอที่จะ on เนาะเราก็เลยต้องรีบมา react กันเนาะเกลือ
นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตใส่หูฟัง
โอเคใส่หูฟังเก่ง
มันอยู่ข้างนี้ดีกว่า
นะจ๊ะ
นะคะลำบากลำบนค่ะคุณผู้ชมมาถ่ายรอบนี้เพราะว่าถ่ายที่บ้านไม่ได้ที่บ้านคนเยอะนะคะ เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเป็นกระเทย
ไม่มีใครรู้เลยชายแท้ทุกอย่างเป็นการแสดงเนาะโอเคพร้อมหรือยังที่จะไปดู
ค่ะ
EP หนึ่ง
ได้ไหมอะประมาณไหนอะเขาไม่รู้เลยเขาเช็คแสงไม่ได้อะ
โอเค
แสงมันจ้ามาก
โอเคคุยคนเดียวหนึ่ง
โอเคนะคะ
ปังมากเลยนะชุดมีสร้อยด้วยเนาะสร้อยคล้องคลออะไรอย่างเงี้ยเนาะสร้อยคอไม่ใช่เนาะสร้อยคอเป็นแบบหอยเนาะเออเนี่ยก็แบบได้ยินบรรยากาศโอเคได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องด้วยจากสวนยางเนาะพร้อมหรือยังน้องเกลิกจะไปดูตัวอย่าง EP หนึ่งกันเลยไหมไม่เยอะเนาะเกลิกเนาะแค่ประมาณ30 วิเนาะเออ
โอเค จบแล้ว
ยังไงบ้างอ่ะ
ก็ teaser ที่ออกมาตัวอย่าง EP แรกเนาะก็คิดว่าน่าจะยังขายความตื่นเต้นของเตกับโอเอ๋วที่กำลังมาใช้ชีวิตในกรุงเทพ ยังไม่มีความแบบดราม่าอะไรเยอะหรอก แต่จะเป็นความโรแมนติกเป็นการปรับตัวนู่นนั่นแต่ที่ยังประทับใจอย่างหนึ่งว่าสำเนียงของเต๋อะของตัวบิวกินเองอะที่ใช้ในเรื่องนี้นะยังมีความเป็นเด็กใต้ยังมีความแบบ เฮ้ยมาทำไรอะอะไรแบบนี้มันมีความเป็นแบบ เด็กใต้นิดนึงนะมันมีหลุดออกมานิดนึงรู้สึกว่ามันคือเสน่ห์แล้วก็แน่นอนว่าบุคคลที่ขับกล่อมเพลง ประกอบซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะหนีไม่พ้น เต๋นะคะหรือว่าพีพีนั่นเองนะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะทุกคนน่าดูมากนั่นแหละเพราะว่า ตั้งแต่ดูซีรีส์วายมาซีรีส์วายเรื่องนี้เรื่องแรกที่ทำให้เกิดรู้สึกเกิดติดแล้วเกิดรู้สึกว่าเกิดชอบในเรื่องของมุมมองของการเล่าเรื่องของเขาอะเขาไม่ได้เล่าแบบรักเอยเตยหอมเนาะเขาก็จะมีความเป็นดราม่าซึ่งน่าติดตามมากนะคะแล้วก็ได้นักแสดงที่ คุณภาพคับแก้ว ตัว บิวกินเองทั้งแสดงเองทั้งร้องเพลงประกอบเองนู่นนี่นั่นซึ่งมันทำให้รู้สึกว่ามันน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะคะยังไงก็ติชมมันเข้ามาได้นะคะมอมอยกันได้นะคะก็ เดี๋ยวให้อาจารย์กิตพูดบ้างเนาะเรารู้สึกยังไงแม่รู้สึกยังไงบ้างคะจดใจจ่อกับการ กลับมาของแปลรักยังไงบ้าง
มันก็สั้นๆนะเกลิกก็คือความยาวมันก็ไม่ถึง1 นาทีก็เป็นคล้ายๆแบบ teaser เล็กๆให้เราเห็นว่าตอนแรกมันจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองก็แน่นอนว่าภาพยังคงเล่าเรื่องเหมือนเดิมเนาะให้น่าสนใจเราก็ต้องชวนติดตามแล้วก็มี symbolic ที่จะมาอยู่ในเรื่องนี้เช่นเดิมเลยแล้วก็ภาพสวยอันนี้ต้องรอติดตามรวมถึงการเล่าเรื่องที่เราคาดหวังว่ามันจะเล่าเรื่องได้น่าสนใจแบบไหนยังไงนั่นเองเนาะสำหรับ EP แรกนี้ก็ฝากติดตามกันด้วย
ซึ่ง ในเรื่องของ costume ยังไม่ทิ้งนะคะในเรื่องของ symbolic ต่างๆสัญลักษณ์ต่างๆเสื้อลายดอกชบาโน่นนี่นั่นก็ยังมีอยู่นะคะซึ่ง นี่แหละน่าสนใจมากๆนะคะค่อนข้างที่เป็นงาน art อ่ะเนาะ นะคะพันผือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะคะคุณผู้ชมนะคะเข้ามาเลยเดี๋ยวคอมเมนต์กันมานะคะในฉันลงทุนนะคะมาเลยมานั่ง reaction ในป่ายาง <laughs> นะโอเค by the way ก็ติดตามมันด้วยสำหรับทุกวันพฤหัสทาง LINETV เนาะ แปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องงานดีสงขลาด้วยเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เกลออาจารย์กฤษแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
น้องเกลิก
Say hi ค่ะ
ให้นางทิ้งให้ดูบรรยากาศนะไร่สวนชาวนาเดี๋ยวเรามีเบื้องหลังมาให้ดูด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณผู้ชมด้วยลากันไปแล้วนะพบกันใหม่ใน EP หน้าฝากกดติดตามช่องด้วยแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยน้ำดื่มตรามารีฟนั่นเองเนาะส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็กลับมาติดตามกันใหม่ใน EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ แต่อีฉันต้องขับรถออกไปนะคะซึ่งเส้นทางข้างหน้าก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะนี่คือเส้นทางที่เกิดขับรถลงไปตะกี้นะคะ เดี๋ยวต้องเดินลงไปเอา <laughs> ม้านั่งก่อนเอากลับไปตั้งเพราะเป็นม้านั่งของที่บ้านเอาไว้ในสวนไม่ได้เพราะเดี๋ยว ฝนตกของพ่อพ่อไปนอนดูทีวี <laughs> พวกมึงกูลำบากมากเลยนะเอาจริงๆอ่ะมาถ่าย react คือแบบ ทุกคนน่ะ ต้องกดไลค์กดแชร์แล้วนะ โทรศัพท์ตกอีก โอ้โห ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์แล้วนะ ไม่ได้นะ ต้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเกริกด้วยนะ จะได้แบบมีกำลังใจมาผลิต EP ต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ เวทหน้ามาค่ะชีวิตกระเทย